สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลดานะคะ จากเพจพี่ลดาผู้หญิงครบรสนั่นเองค่ะ นะคะ เพจนี้ก็สำหรับสายฝอโดยเฉพาะนะคะ ฝอหรือไม่ฝอก็สามารถใช้ทริคนี้ได้เหมือนกันถ้ามัน อ่า อืม matching กับเรื่องราวของเราหรือว่า relationship ของเรานะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้อีก อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้พี่ลดาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพี่ลดาได้ทำคอนเทนต์ดีๆให้กับสาวๆต่อไปค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ อยากกับที่หัวข้อที่พี่ลดาบอกเลยคือ อยากเป็นคนมีเสน่ห์ต้องทำยังไงใช่ไหมคะ อยากเป็นคนมีเสน่ห์ ข้อเดียวที่พี่ลดาจะให้สาวๆไปฝึกเลยคือครั้ง ขั้นแรกเลย คืออันนี้คือแบบขั้นเทพเลยนะใครคือแบบมันง่ายนะคะ แล้วก็ใครๆก็ทำได้ ไม่เชื่อลองไปทำดูนะคะสาวๆคะก็คือรอยยิ้มนั่นเองค่ะ ยิ้มนะคะ ยิ้ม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  ค่ะ เวลา ฝึกเป็นคนมีอารมณ์ดี ฝึกมีความสุขกับอะไรง่ายๆใกล้ๆตัวทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ใบหญ้า ฝึก มีความสุข ฝึกยิ้ม ตื่นขึ้นมายิ้มให้กับตัวเอง นะคะ เราไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่เวเวลาที่เราคุยกับใครหรือเรา มี conversation กับใครใช่ไหมคะ กับผู้กับผัวกับไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดี ถ้าเราเป็นคนยิ้มง่าย ใครๆเห็นก็อยากอยู่ใกล้ ใครๆเห็นก็มีความสุข ถูกต้องไหมคะ อืม นั่นแหละค่ะ มันคือเมคอัพอย่างดีของใบหน้าเราเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ไม่ใช่แค่ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มแบบนี้นะ ดูนะ สาวๆยิ้ม <laughs> แบบนี้อยู่กันอยู่หรือเปล่า ถ้ายิ้มอย่างนี้อยู่ ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ได้ อาจ ต้องยิ้มด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ออกมาทั้งแววสีหน้าและแววตานะคะ ค่ะ และมันก็จะสามารถทัชผู้อื่นได้ มันก็สามารถทำให้ผู้อื่นอินได้ ทำให้ผู้อื่น สัมผัสได้นั่นเองค่ะว่า เรา ยิ้มให้เขาด้วยความจริงใจ เห็นไหมคะ ว่ายิ้มเนี่ยมันง่าย แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ นะคะ แล้วเมื่อคนที่ยิ้มง่ายอ่ะ เป็นผู้หญิงเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เรา จะทำให้โลกนี้สว่างไสวหรือแม้แต่ว่าเห็นไหมคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราเดินออกไปทั้งที่เราไม่รู้เราไม่รู้จักเราเดินเข้าไปในร้านขายอ่า ช็อปช็อปช็อปเรียงกันแบบนี้ ถ้า เราเดินไปช็อปแรก คนหนึ่งทำหน้า Welcome Welcome เราอยากเข้าไหมคะ No เราก็ไม่อยากเข้าถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราไปถึงเขายังไม่ทันพูด Welcome เลยค่ะ เขาแค่ยิ้มให้เราเอา Welcome เราอยากเข้าไหมคะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะสาวๆ เราก็ต้องอยากเข้า เพราะว่านี่มันคือ อืม ด่านแรกเลย ที่จะทำให้ อ่า เราสามารถทำให้คนอื่น ตกหลุมรัก ตกหลุมเสน่ห์ของเราได้ นั่นเองค่ะ มันจะดีกว่าไหมคะสาวๆ ถ้าเราทุกวันทุกวันเรามี เอ่อ คนที่ เอ่อ ทำตกหลุมรักเราทุกวันทุกวันด้วยเรื่องง่ายๆ ด้วยรอยยิ้มของเรา ที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขไม่พอ เราก็มีความสุขด้วยถ้าเราเห็นคนอื่นยิ้มตอบกลับมาให้เรา ใช่ไหมคะ ถูกต้อง เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับกระจก เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องฝึกยิ้มกับกระจก <laughs> พี่ลดาทำทุกวันนะ ทำจนติดเป็นนิสัย ทำจนหัวเราะง่ายมาก ไม่ว่าเรื่องอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นเลยไม่ห่วงเลยค่ะว่า เอ่อ for ตรึม <laughs> ไม่ได้โม้นะ เออ จริง ไม่เชื่อ ลองทักมาคุยกันแล้วพี่ลดาก็ อืม สามารถสอนได้ สามารถแชร์ได้ สามารถให้เห็นได้ว่าพี่ลดาประสบการณ์แน่นมาก อืม แล้ว เอ่อ ขายของนิดนึงนะ สาวๆค่ะ ตอนนี้พี่ลดามีอีบุ๊กที่ เอ่อ เป็นเหมือนกับทางลัดให้กับเส้นทางลัดเลย ให้กับสาวๆว่า สาวๆจะแชทยังไงให้ฝอหลง คัดแชทยังไงที่จะคัดกรองฝอผู้ชายดีๆ เข้ามาในชีวิตของสาวๆนะคะ ถ้าสนใจก็จองมาใต้คอมเมนต์หรือว่าช่องทางการติดต่อพี่ลดาได้เลยนะคะ ก็แค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทก่อนที่จะขึ้นราคานะคะ เพราะว่าเป็น พรีออเดอร์ ช่วงนี้ แต่ถ้าหนังสือออกมาแล้วไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ สาวๆค่ะ อ่า แล้วก็ไม่ใช่แค่ได้แค่หนัง ได้ เอ่อ ได้ อีบุ๊ก เฉยๆนะคะ วิธีการแชทเฉยๆ สามารถพูดคุยกับพี่ลดาและปรึกษาพี่ลดาได้ตลอดเลยนะคะ เพราะนี่เป็นทำไมถึงได้สิทธิพิเศษขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นคอร์ส เป็น เป็น อีบุ๊ก เล่มแรกของพี่ลดานั่นเองค่ะ ค่ะ สาวๆค่ะ อย่าลืมเอาไปฝึกกันนะคะ เพราะว่าพี่ลดาอยากให้สาวๆได้เจอคนที่ใช่ คนความรักดีๆนะคะ มีความรักที่สมหวัง แล้วก็สาวๆคนไหนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว พี่ลดายินดีด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้พี่ลดาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ